สวัสดีค่ะวันนี้แม่นุ่มพาทุกท่านมาชมไก่จากอเมริกาใช่ไหมคะ ชื่อไก่ซิลกี้ นะคะสวยไหมเอ่ยใครเคยเห็นมั่งคะ
เนี่ย
อันนี้น้องขายด้วยไหมคะ
ตัวอะไรอ่ะ
ขายใช่ไหมคะขายยังไงคะ
ก็ถ้าอย่างนี้สี่เดือนค่ะ ก็จะอยู่ที่ตัวละเจ็ดร้อยบาท
ไก่
ค่ะ
ไก่
อ่าอันนี้คืออันนี้คือสี่เดือนไหม
พี่เขาให้อุ้มด้วย
อันนี้คือสี่เดือนนะคะ
อุ้มไปสามตัวละ
แล้วก็มีมีราคาอะไรมั่งคะ
อันนี้จะเป็นเกรดเลี้ยงเล่นค่ะราคาจะถูกหน่อย
อุ้มแล้วพี่เขาให้อุ้มสามตัว
แต่ถ้าเป็นเกรดแบบประกวดเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวกลับไปอาบน้ำละ
ค่ะตัวหนึ่งก็ราคาเกือบหมื่น
ไม่เอาแล้วพอแล้วลูก
อ๋อค่ะโห
พอแล้วมา
นี่นะคะถ้าสนใจใครสนใจนะคะก็ติดต่อมาได้นะคะ
ตัวไหนบอกพี่เขา
หรือไม่ก็คอมเมนต์อยู่ใต้อ่าคลิปของแม่นุ่มก็ได้ค่ะ เอาอีกตัวหนึ่งนี่นะคะ
ขออุ้มอีกครับ
แล้วไม่วิ่งหนีหรอ
นะ
น่ารักเนาะ
ฮะ อ๋อเลี้ยงไม่ขายเล่นอย่างนี้เหรอให้คนเขาเอาไว้เลี้ยงเล่น
เลี้ยงขาย
จริงๆ ถ้าเรา
ทักมาได้นะคะนี่เห็นไหมคะน่ารักนะคะ
เอาไข่
เป็นไก่จากอเมริกาค่ะ
แต่จะเล็กกว่าบ้านเรา
พี่คะ
อ๋อไข่ก็กินได้เหรอคะ
มันเป็นไก่ไข่ของอเมริกา
เอ้าเหรอ
ใช่
รสชาติไข่เขาจะเหมือนของเราไหมอ่ะหนูลองชิมยัง
เหมือนกันแต่ว่ามันจะมันกว่านิดนึงแล้วก็ทอดแล้วติดกระทะ
เหรอแล้วฟองฟองเล็กเหมือนไข่ไข่ไก่แจ้เหมือนบ้านเราไหม
ฟองเล็กกว่า เออ พอๆกันพอๆกันแต่ว่าบางทีก็ใหญ่กว่า
พอๆกัน อืมแต่ใหญ่กว่าไข่นกกระทาใช่ไหม
เป็นเหมือนไข่ไก่เลยพี่
อ๋อ
เหมือนไข่ไก่บ้านเราแต่ว่าไข่ไก่บ้านเราจะใหญ่กว่า
สีเดียวกันเลยใช่ไหมคะเป็นสีนั้นไหมสีขาวใช่ไหม
ต้องอุ้มบ้างเหรอให้พี่เขาอุ้มให้
ไม่จิกค่ะ
นี่นะแม่อุ้ม
อ่ะแล้วคุณจับไหม
อย่าหนีสิ
จับไหมลูกอย่าไปทำเขานะ
เอ่อใครที่ที่อยากที่สนใจอยากจะซื้อนะคะก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวแม่นุ่มจะขอเพจน้องเขาไว้หรือเบอร์โทรน้องเขาไว้นะคะ ติดลิงก์ไว้ที่ในคลิปนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะเดี๋ยวแม่นุ่มจะติดเบอร์โทรร้านน้องเขาไว้ค่ะเผื่อทุกคนอยากจะ อ่าเอาไปเลี้ยงไว้ขายหรือว่าเลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ ตอนนี้สวยมากค่ะไข่สามารถกินได้นะคะไข่ไก่ตัวนี้ นี่ แล้วเขาไม่กลัวคนนะคะตัวนี้สามารถจับได้ แล้วไม่วิ่งหนีค่ะไม่ซนเหมือนไก่ไทยบ้านเรานะคะ ถ้าถ้าเกิดไก่ไทยบ้านเรานี้มันจะจับยากเนาะ ไล่จับยากนะ
ด้วย
ขายตัวเท่าไหร่นะคะ
เจ็ดร้อยค่ะ
เอาเอามา
<laughs>
ไก่ไก่เหมือนทั่วไปค่ะ
อุ้ยตายแม่ร่วง
ถ้าเขาให้จับเขาไม่บินหนีอย่างนี้หรอ
มันบินไม่ได้
เชื่องค่ะเชื่องอยู่
บินไม่ได้
บินไม่ได้
อันนี้สามเดือนนะคะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะถ้าขาย
ถ้าสามเดือนก็ตอนนี้ก็ราคาพอๆกันเลยค่ะ
อืม
พอกันก็ต่างกัน
มันมีอายุไขกี่เดือนอะ
ไก่ซิลกี้อยู่ประมาณสี่ห้าปี
กี่ปี พี่ก็เรียกชื่อไม่ถูกสักที
ไก่อะไรนะซิลกี้ค่ะ
ชิวชออีรอชิวเนี่ยเหรอ
โซโซมีซิล
ซิลอ๋อ ซิลกี้ สาวน้อยชอบใจนะเนี่ย น่ารักสามเดือน ตัวนี้ตัวนี้สามเดือนนะคะ ตัวนี้สามเดือน แล้วก็เจ็ดเดือนนะคะ เฮ้ยดูเขาจิก
แค่ตัวเขาจะใหญ่ไหมคะ ใหญ่สุด
ใหญ่สุดก็
ประมาณกี่โลคะ
ประมาณกับไก่ไทยอะค่ะ ประมาณไก่ไทยเลยเหมือนกันแต่แค่เขามีขน
แล้วมันก็ ออกลูกเหมือนกัน
เขาพูดเป็นไก่เหมือนกัน
อืม
ไปนู่นเดี๋ยวมามิมากลับไปทำงานแล้ว
แล้วมันก็พันมันก็เพาะไข่มันก็เพาะลูก
หา
เองได้อย่างนี้เหรอ
แต่ว่าขนมันฟีบ
ตัวผู้ ตัวผู้จะมีอะไรนะ ขนมันจะยาวกว่าเหรอ
ตัว
เดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวทำไมตัวเมียขนมันเหมือนดอกไม้ที่มันเป็นดาวกระจายเลย
จะตีกันนะเนี่ย
พันอะไรนะ
ซิลกี้ อ๋อ มันจะมีหงอนตรงจมูกมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หันหน้ามาสิลูก อันนี้ตัวผู้นะคะ ตัวผู้จะมีหงอนตัวนี้ค่ะ มีหงอนตรงจมูกปลายจมูกนะคะ หันตูดให้กันอีกละ
มาดูไก่เร็ว
อันนี้ อุ๊ยตัวเมียทำไมมันเชื่องจัง
ไก่อเมริกาไก่ซิลกี้น่ารักเลยไปเลี้ยงไหมเนี่ย
อันนี้ตัวเมีย
น่ารักอ่ะ
อันนี้ตัวเมียนะคะ ตัวเมีย ตัวเมียจะไม่มีหงอนตรงจมูกนะคะ
นี่ไงน้องเขาขาย
เรามาเดินเล่น
ตัวนี้จะเป็นตัวเมียค่ะ แล้วก็
ยักษ์ขนฟีบจังวะ
กี้
ไม่กล้าอ้วนอีกอ่ะ
มีชื่อด้วย
ใช่ค่ะ
หุยแบบพากันนิ่งมากเลยอ่ะ เรียกเหมือนไก่บ้านเรา ไก่
เอาไก่ไปเลี้ยงแล้ว
กุ๊ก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  เขาจะรู้ภาษาเราไหม
ถ้าคุณไปจับไก่ดิ
ไอ้เนี้ยจะฉลาดจะเดินเข้ากรงเองได้
คุณจับไหม อ่ะแล้วคุณเอาไหม
เหรอวิทำไมเดินเป๋อย่างนั้นล่ะลูก อันนั้นตีกันด้วยอ๋อไก่
เหมือนกัน
ไก่อเมริกาตีกันค่ะพี่น้อง <laughs> อ๋อเขาก็ตีกันเหมือนไก่บ้านเราเนาะ
มันเหมือนเป็นตัวผู้ก็เป็นจ่าฝูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
อันนี้ตัวตัวใหญ่นี่ คือใหญ่สุดเท่านี้ใช่ไหมคะ
อันนั้นกี่เดือนคะตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่กี่เดือน
เลี้ยงลูก
เท็กซัสประมาณน่าจะเกือบปีแล้วค่ะ
อืม
จริงๆต่างประเทศเขาเป็นไก่ไข่
นี่ตัวเมีย
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะนี่ตัวพ่อพันธุ์ อันนี้คือเกี้ยวกันใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือเกี้ยวกันใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยตัวผู้จะใหญ่นะครับตัวผู้ ตัวเมียขนจะสวยกว่าหัวจะ
ตัวเมียหัวจะ
หัวสวย
แล้วคุณไปทำไมลูก
เอาละเอาละสองตัวนั้น
จะเล่นเขาอย่างเดียว
<laughs> เอาแบบนี้เอาใกล้กันไม่ได้เลยใช่ไหม
มาเล่นน้ำได้นะ
แกล้งเขาไปแกล้งเขา
จะทับ
จะทับด้วย
แล้วคุณไปไหนลูก
มันมันมีฤดูมันไหมจะทับกันอ่ะ ใช่ใช่ไหม
จะทับตลอด